หวัดเหมือนกันกับต่ายนะเข้าใจความรู้สึกมากนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากห่างไกลพ่อแม่นะคะ แต่ด้วยความที่ครอบครัวลำบากหลาย ๆ อย่างมันจำเป็นทำให้เราต้องมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะ ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คิดว่าบทเพลงเพลงนี้น่าสิเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องบ้านเฮาให้ได้มีแรงใจสู้ในทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์นี่นะคะ หลายๆคนตั้งใจกลับบ้าน ขอให้ทุกคนกลับไปโอบกอดเอากำลังใจจากพ่อจากแม่แล้วกลับมาสู่งานกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ โอ้บ้านนาคนฟ้าไม่อำนวยเข้าไปช่วยบ้านนาคืนอารมณ์ให้มองฟ้าให้คนไทยตามอยู่ให้เรามาเข้าเมืองมีความแห้งแล้งจากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ ให้ตะวันหายไปหาของคนทาง แต่มันต้องไปต้องไปใจสู้ความแห้งแล้งอยู่เมืองน้ำใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเงินรางวัลด้วยนะคะ นี่ได้ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะ โอ้อีกนิดนึงจะถึงพันแล้วเนี่ย เลี้ยงได้ทั้งหมดเลย ขออนุญาตเอาใจสาวๆแล้วก็น้องออยกันนิดนึง ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย รุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหน ขอบคุณค่ะ
สนุกมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างสวัสดีค่ะอ๋อขอบคุณนะคะระวังนะคะถึงไหมเอ่ยถึงไหมเอ่ย
ขอบคุณค่ะ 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 อีกนิดนึงนี่หัวทิ่มแล้วเนี่ย <laughs> เวทีสูงมาก เออ เป็นนักร้องมาตั้ง ยี่สิบกว่าปีนะคะ ไม่เคยขึ้นเวทีสูงขนาดนี้ ฮะ อ๋อ เพราะว่ามันเดินทางมาหลายปีใช่ไหม เวทีมันก็เลยสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
<laughs> เหตุผล
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ต่ายด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เดินทางมาหาพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรี
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ อ๋อ ค่ะ ก็ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมเนาะ ถึงแม้จะผ่านไปหลายปีก็ตามนะคะได้กลับมาที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็ตลาดนินจานะคะ มีชื่อเสียงกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมมากนะคะ แล้วก็เห็นพี่น้องศิลปินในวงการได้มีโอกาสเดินทางมาให้กำลังใจพี่น้องบ้านเรากันอยู่เรื่อยๆ ปีนี้ก็เป็นโอกาสของพวกเราศิลปินจากทางแกรมมี่โกลด์ดีใจค่ะ ได้กลับมาที่นี่อีกค่ะ
อ่านี่แหละ และตอนนี้พี่ต่ายมีศิลอ่าทางด้านของซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่ร้องให้ฟังไปแล้วในช่วง part เพลงช้านะคะแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีเป็นอัลบั้มในรอบ
อ่า ค่ะ
ห้า ปีนะคะ ซึ่งก็ถืออตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นดิจิตอลอัลบั้มเนาะ
ค่ะ
จะมีทั้งหมด ห้า เพลง ซึ่งตอนนี้เราได้เพลงแล้วนะคะ รอถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเร็วๆนี้ เพลงนี้จะ on air ให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ชื่อเพลงว่าผู้หญิงหัวใจอีสาน ฝากทุกท่านติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ แต่เร็วๆนี้เราจะมีผลงานการแสดงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน้องเบลนิภาดานะคะ ก็ได้ส่งข่าวทุกท่านไปแล้วว่าจะ on air ในวันที่ ยี่สิบสอง หลังสงกรานต์เรานะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกคนจะได้ชมพร้อมกันในละครเรื่องดังธรณีค่ะ
อ่าสามารถไปติดตามกันได้นะคะ
เย้
แล้วตอนนี้มีผลงานเมื่อกี้พี่ต่ายก็บอกไปแล้วเนาะแล้วก็ติดตามทางช่องไหนบ้างคะตอนนี้
ก็ ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง จี เอ็ม แกรมมี่โกลด์นะคะ แล้วก็ทางแฟนเพจต่ายอรทัย
ค่ะ
ทางช่อง YouTube ต่ายอรทัย Official นะคะ ทุกช่องทางของต่ายที่โพสต์ส่งข่าวนะคะ ทุกท่านก็จะได้ติดตามผลงานของต่ายแน่นอนค่ะ
อ่าสามารถไปติดตามกันได้นะคะ ขอเสียงปรบมือสำหรับพี่ต่ายอรทัยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ม่วนไหมเอ่ยจอยไหมคะ อ่าวันนี้นะคะเรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายของเรากันแล้วสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่วันนี้เดินทางมาร่วมนะคะสำหรับภายในงานของเรานะคะวันนี้กับงานไมค์เสียงทองลูกทุ่งมหาชนนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับยาสีฟันดรเจยาสีฟันออร์แกนิกที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบจบในหลอดเดียวนะคะและก็รวมไปถึงทางด้านของผู้สนับสนุนของเรานะคะวันนี้กิจกรรมดีๆกันด้วยและต้องขอขอบคุณกับสถานที่แห่งนี้กันด้วยนะคะกับตลาดนินจานะคะที่ให้เรามามอบความสุขนะคะแล้วก็รวมไปถึงความสนุกทุกๆท่านด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีเราสัญญาว่าเราจะจัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะคะอีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ